บริการให้ความรู้สื่อมัลติมีเดียเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก Income Statement คืองบกำไรขาดทุน เป็นหนึ่งในงบการเงินที่รายงานเกี่ยวกับรายได้ ค่าใช้จ่ายกำไร และขาดทุนในแต่ละรอบบัญชี ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพการดำเนินงานของบริษัทนั้น อีกทั้งยังสามารถนำมาคาดการณ์ผลประกอบการในอนาคตได้อีกด้วย ตัวอย่างดูตามคลิปได้เลยครับ การสต็อกสินค้าคือ การจัดเก็บสินค้าหลังจากกระบวนการผลิต อาจเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต หรือสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ สินค้าที่นำเข้ามาจากภายในประเทศ โดยเก็บสินค้าไว้ในคลังเพื่อรอการผลิตรอการส่งออกจัดส่งตามออเดอร์คำสั่งซื้อของลูกค้า การบริหารจัดการสต็อกสินค้าที่มีประสิทธิภาพ ช่วยลดต้นทุนในการจัดเก็บ ตัวอย่างตามคลิปได้เลยครับ สมุดรายวันทั่วไป เป็นสมุดบัญชีขั้นต้น หรือสมุดรายวันที่ใช้จดบันทึกรายการค้าที่เกิดขึ้นทุกรายการ ตั้งเริ่มต้นกิจการ จนถึงปิดกิจการจะสามารถลงบันทึกได้ที่นี่ จะใช้ในการบันทึกรายการพิเศษ ที่นอกเหนือไปจากการซื้อขายสินค้าและบริการปกติ เช่น การบันทึกรายการเตรียมยื่นและนำส่งภาษี การกู้ยืมเงินและดอกเบี้ย การโอนเงินระหว่างบัญชี ตัวอย่างตามคลิปได้เลยครับ สรุปค่าใช้จ่ายรายเดือน เพื่อให้ผู้ใช้จ่ายรู้สถานะความมั่นคงทางการเงิน และสินทรัพย์ของตนเอง ซึ่งหากวางแผนการเงินไม่ดี อาจเกิดเหตุการณ์ขาดสภาพคล่องทางการเงินทำให้บางคนต้องหาวิธีหาเงินแบบด่วน เช่น สินเชื่อออนไลน์ หรือพึ่งพาแอปกู้เงิน และหากเช็คข้อมูลไม่ดีอาจจะโดนมิจฉาชีพออนไลน์หลอกเงินเอาก็ได้ หากบัญชีรายรับรายจ่ายยังคงเป็นเรื่องน่าเบื่อและไม่น่าทำ อยากให้ลองทำสัก 1-2 เดือน เพื่อให้เห็นภาพของตัวเองมากขึ้น หลังจากนั้นถ้าไลฟ์สไตล์ในชีวิตไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราสามารถหยุดทำและใช้ข้อมูลบัญชีรับจ่ายเดิมในการวางแผนการเงินได้ แล้วติดตามเปรียบเทียบกันถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ตัวอย่างดูตามคลิปได้เลยครับ